เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่รับโชคกับหมอไก่จากเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันจันทร์ เกิดวันพฤหัส เกิดวันศุกร์ และเกิดวันเสาร์นะคะ เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไป ขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด เก้า จับคู่สามตัวเด่น ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง และ เก้า ศูนย์ หก จับคู่สองตัวเด่นบนล่าง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด หก เก้า และ เจ็ด เก้า สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขาย เลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่นะคะ และนอกจากนี้อายุของคนที่คุณรัก คุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาลูกหลานอายุปัจจุบันของเขานะคะ เป็นสื่อให้กับคนในวันอาทิตย์ เสริมดวงคนวันอาทิตย์นะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ร่วมบุญสร้างห้องน้ำ สร้างที่เก็บน้ำนะคะ หรือร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัด เลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยในวันเสี่ยงโชค เลขที่รีสอร์ท เลขที่คอนโด หรือสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้เป็นประจำ ก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ เสริมดวงของคนวันจันทร์นะคะ ให้ร่วมบุญนะ เกี่ยวกับการสร้างถนนหนทางนะ ร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัด ร่วมสร้างทางเข้าวัดนะคะ เลขสลิปเงินโอนทำบุญ ก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดห้า ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อของคุณนั้นจะมาจากของอายุของแม่นะคะ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้ว และนอกจากนี้ทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันเสี่ยงโชคนะคะ รถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางนะคะ เป็นสื่อให้กับคุณค่ะ เสริมดวงของคนวันอังคารนะคะ ให้ทำดีกับแม่ขอพรแม่โอนเงินให้แม่นะคะ ถ้าแม่ยังอยู่นะ หรือถ้าแม่ไม่อยู่แล้วก็ทำบุญอุทิศบุญให้กับท่าน เลขสลิปเงินโอนให้แม่ เลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร เจ็ดสามหกสองหนึ่ง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อคนนั้นจะมาจากความฝันช่วงนี้คนพุธกลางวันจะฝันแม่นนะคะฝันถึงใครอายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรเลขนั้นได้เลยและนอกจากนี้ถ้าอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็อาจเป็นสื่อนำโชคนะคะเสริมดวงของคนวันพุธกลางวันนะคะให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กหรือทำบุญกับคนท้องค่ะหรือถ้าฝันถึงคนเสียชีวิตไปแล้วก็อย่าลืมทำบุญให้กับเขาด้วยเลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สองหนึ่งแปดเก้าห้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อคนนั้นจะมาจากเลขที่บ้าน นะก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะและนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงเลขรถเข็นศพเลขฝาโลงนะคะเป็นสื่อ เสริมดวงของคนพุธกลางคืนให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงก็ได้เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน หนึ่งสามหกสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณนั้นจะมาจากผู้หญิงผมยาวเลขจากผู้หญิงผมยาวนะหรือเลข ร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดหรือร่วมบุญงานบวชเลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพฤหัส สองหนึ่งแปดห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุของพ่ออายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะและนอกจากนี้หากมีทะเบียนรถที่เข้าซ่อมนะหรือเกิดอุบัติเหตุคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือคันที่กำลังมีปัญหา ก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณเสริมดวงของคนวันศุกร์นะคะให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงก็ได้เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์ สี่หนึ่งหกสามแปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บัตรคิวช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารในวันเสี่ยงโชคเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะและนอกจากนี้หากท่านใดมีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญเลขซิมซีจากพระราหูก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ เสริมดวงคนวันเสาร์ให้ทำบุญกับโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์ นะคะหรือทำบุญกับคนพิการคนตาบอดก็ได้เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์หนึ่งห้าสองศูนย์แปด อย่าลืมนะคะเวลาซื้อเก้าก็ต้องซื้อหกซื้อหกก็ต้องซื้อเก้าให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันนะคะ สำหรับท่านที่ชอบดูดวง ชอบเสี่ยงโชค ชอบตัวเลข หมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคล สีมงคล คำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ